หลังจากที่โรงเรียนต้องปิดเทอมมาเป็นเวลานาน เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ส่งผลให้ตัวนักเรียนและคุณครูมีข้อจำกัดในการเรียนการสอน และการเรียนรู้ที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ และก่อนเปิดเทอมวันแรกนี้เองทำให้ต้องมีการเช็คตรวจสอบหรือปรับแผนการสอนให้เข้ากับวิถีชีวิตการเรียนแบบใหม่ ซึ่งจะมาดูกันว่า 7 เรื่องที่ควรทำเตรียมพร้อมลุยวันเปิดเทอมมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 เช็คสุขภาวะกายและใจของนักเรียน เป็นเรื่องอันดับแรกเลยที่คุณครูควรใส่ใจ หากพบเจอกันที่โรงเรียน อยากให้คุณครูลองสังเกตสีหน้าอาการ ท่าที และพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เช่น ลองสอบถามความรู้สึก หรือสถานการณ์ครอบครัวที่บ้านดูว่า ตอนนี้นักเรียนกำลังพบเจอกับอะไรอยู่ เพื่อที่จะได้เตรียมวางแผนช่วยเหลือกันต่อไป ข้อที่ 2 ไม่เร่งอัดความรู้ในทันที เข้าใจว่าคุณครูหลายๆคนอาจจะเป็นกังวลด้านวิชาการของนักเรียน แต่สิ่งที่คุณครูควรทำก่อนก็คือ ค้นหาปัญหาที่แท้จริงของนักเรียนก่อนว่า นักเรียนคนไหนมีปัญหาในเรื่องไหน ก่อนที่จะตัดสินใจว่านักเรียนจะต้องได้ทำอะไร ซึ่งคุณครูเองจะต้องตั้งเป้าหมายของตัวเองด้วยว่า อยากให้นักเรียนมีทักษะอะไร ข้อที่ 3 วางแผนพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล เพื่อดูว่านักเรียนแต่ละคนต้องการความช่วยเหลือจากครูส่วนไหนเจาะจงเป็นพิเศษ ซึ่งจะสอดคล้องกับที่ครูจะต้องค้นหาปัญหาที่แท้จริงของนักเรียนก่อน ข้อที่ 4 เน้นพัฒนาทักษะที่นำไปใช้ในชีวิตได้ทันที เป็นโอกาสที่ดีที่จะกลับมาทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนว่าการสอนของเราตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเด็กๆหรือไม่ เด็กสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะต้องกลับมาทบทวนการเลือกเนื้อหา และวิธีการสอนเพื่อสร้างทักษะให้กับเด็กๆ ข้อที่ 5 ประเมินผลบ่อยขึ้นและหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ปกติเราอาจจะประเมินผลทีเดียวตอนกลางเทอมและปลายเทอม แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างที่เห็น คุณครูอาจจะต้องวางแผนการประเมินผลที่ถี่ขึ้น เช่นเรียนจบแล้วประเมินเลย ถามเลยว่าเด็กๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไร และควรประเมินอย่างหลากหลายรูปแบบ เช่น ลองสัมภาษณ์ดู หรือจะลองสังเกตพฤติกรรมก็ได้ ข้อที่ 6 สื่อสารกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา และเป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างครูและผู้ปกครองให้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ข้อที่ 7 ยืดหยุ่นต่อการทำงาน พร้อมปรับเปลี่ยนแผนร่วมกับทีมโรงเรียนเสมอ จากที่เคยมีประชุมกันทุกเดือน อาจจะปรับให้ถี่ขึ้น วางแผนกันทั้งโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ปรับวิธีการประชุมที่เป็นไป เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างแท้จริง และเพื่อให้ทั้งโรงเรียนของเราสามารถรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ดีขึ้นกว่าเดิม และทั้งหมดนี้ก็เป็น 7 เรื่องที่ควรทำในวันเปิดเทอม เพื่อให้เด็กๆนักเรียนและคุณครู สามารถเริ่มการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เข้าใจซึ่งกันและกัน และเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อทั้งตัวคุณครู ต่อตัวนักเรียน หรือแม้กระทั่งต่อตัวผู้ปกครองเอง